สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว CBR 500R ปี 2020 นะครับผม คันนี้เปิดราคาเงินสดอยู่ที่ 125,000 บาทนะครับ เครดิตดีออกรถฟรีดาวน์นะครับ ผ่อน 3,500 บาท 60 งวดนะครับผม เครดิตดีก็คือมีประวัติการผ่อนสินเชื่อ ที่ดีมาก่อนภายในระยะเวลา 1 ปีนะครับ ก็คือออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ คันนี้เลขไมล์เพียง 3,000 โลนะครับ สภาพนางฟ้าเลยนะครับ ไร้ริ้วรอยนะครับ ยางหน้า เหมือนจะยังใหม่ๆอยู่นะครับ ไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนใหม่ไหม เพราะว่าเซ็นเซอร์ยางยังอยู่นะครับ ข้างบนนี้ เป็นชิวหน้าแต่งมาให้นะครับ มือเบรกมือคลัตช์ปรับระดับได้นะครับ ข้างล่างนี้ก็จะเป็นการ์ดหม้อน้ำนะครับ ติดตั้งมาให้นะครับ คอท่อยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ปลายท่อจะเป็นยี่ห้อ Arrow นะครับ คันนี้ได้เป็น slip-on มานะครับ ดอกยางหลัง ยังเหลืออยู่เลยนะครับ ไฟเลี้ยวหลังตาแมวนะครับ ตรงนี้นะครับ โซ่สเตอร์เต็มๆนะครับ อันนี้เป็นสเปรย์ฉีดโซ่นะครับผม สเปรย์เคลือบโซ่นะครับ สีขาวนี้ เครื่องแห้งๆนะครับ กุญแจคันนี้ได้2ดอก บาร์โค้ดยังอยู่นะครับ ไมล์ 3,000 จริงนะครับคันนี้ เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อ คันนี้กันหน่อยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวทิ้ง ID Line กับเบอร์โทรศัพท์ไว้ข้างล่างนี้เลยนะครับ ปรึกษาเคสได้นะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ